Three, two, one.
เตรียมรอจะกินแล้วพี่เราดูแม่ค้าขวดน้ำขวดผ้าเออมาก่อนเว้ย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel น้ำหนึ่งสตอรี่นะคะ วันนี้ออกัสมีอะไรเนี่ย วันนี้ออกัสมีอะไรลูก
มีสเต็กแล้วก็ซูชิครับ
สเต็กกับซูชิเป็นอาหารเย็นของวันนี้ใช่ไหม ทุกคนไหนดูซิอู้อันนี้อะไรคะสเต็กอะไรเอ่ย
สเต็กปลาดอลลี่
อันนี้เขาเรียกว่าสเต็กปลาเอามือเอาสเต็กปลาดอลลี่ใช่ไหมลูก โอ้น่ากินมากเลยแล้วนี้สเต็กอะไรครับ สเต็ก
หมูอ่ะ
ไก่หรือหมู
ไก่
อันนี้สเต็กไก่ใช่ไหมคะ สเต็กไก่นะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็คือสเต็กหมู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 นะคะ หมูนุ่มนะคะ อ๋อแล้วออกัสจะกินหมดเลยเหรอ
เดี๋ยวสเต็กเนี่ยจานเท่าไหร่เนี่ยทำไมใหญ่จังเลย
สเต็กจานละเท่าไหร่ สเต็ก
สเต็กปลาดอลลี่จานเท่าไหร่เนี่ย
สเต็กปลาดอลลี่จานเท่าไหร่ครับ
69 บาทเหรอ
สเต็กปลาดอลลี่จานละเท่าไหร่
69 บาท
69 บาทใช่ไหมคะ
พูดเป็นเล่น 69 บาทจานใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ ทุกคนดู นี่ราคา 69 บาทนะคะ ทุกคนว้า
ว้าวว้าวว้าว
ว ส่วนสเต็กไก่กับสเต็กหมูราคาเท่ากันก็คือราคาที่ เท่าไหร่สเต็กหมูกับไก่ราคาที่
59ค่ะ
ว้าว
59 บาท ว้าวแล้วทุกคนดู แล้ววันนี้ยายนงจัดอะไรเอ่ย ยายนงจัดซูชิให้สี่คนสี่ชุดเลยนะคะ
มีคนเอามาฝากเอาจ้า
อ๋อมีคนเอามาฝากออกัสนะ ก็คือสี่ชุดเลย
เอา
ใครไม่รู้เอามาฝากออกัสยายออเหรออะไรอย่างนี้นะคะอ่ะทุกคนดูนะคะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วออกัสบอกไม่ไหวแล้ว ใช่ไหมครับ อุ้ยเห็นไอ้เหน่ง เห็นชุด finale ของแม่เหน่ง อ่ะออกัสงั้นกินเลยออกัสเลือกกินได้เลยครับ เรามากินสเต็กกับซูชิแล้วกันนะคะ เมนูวันนี้เมนูง่ายๆ ที่บ้านเราเนาะทุกคน เอาไปใกล้ๆสิลูกออกัส เดี๋ยวให้คุณยายนั่งด้วย คุณยายนั่งด้วย
นี่เหรออันนี้อะไรเนี่ยน้ำซูชิเขาเหรอ
น้ำซอส
อืม
ขอตะเกียบเลยทุกคน
น่ารักจะกินไข่อันนี้ค่ะม้าอันนี้
น่ากินมากนะ
ค่ะ
เป็นยังไงออกัสปลาดอลลี่เป็นไงลูก แล้วทำไมไม่เอาน้ำสเต็กราดล่ะ
ไอ้นี่ไปไหนล่ะ
ผ่านไหมผ่านไหม
อันนี้เขาก็เอาเหมือนกันหนูจัดให้แล้ว
สุดยอดซื้อที่ไหน เออเรารู้สึกว่าคือเราอยากกินสเต็กใช่ไหม แล้วก็นี้ก็มีคนพูดถึงว่าถ้าเป็นสเต็กเนี่ยก็ต้องที่ตลาดในของกบินทร์บุรีเนาะ
อ่าใช
ใช่ไหม่คะ เราก็เลยไปซื้อมาแล้วทุกคน ราคากินได้อยู่นะ แล้วเยอะ
ราคาดีมาก
ราคาดีนะคะ ทุกคนแล้วก็ประมาณนี้เลยนะคะ เราก็ได้ใส่กล่องมาแล้วก็มาจัดใส่จานนะคะ เยอะมากนะคะ นี่50นี่69 บาทนะคะ
ค่ะ
แล้วอันนี้59ราคาประมาณนี้เลยทุกคนดู จานประมาณนี้เลยนะคะแล้วมาใส่อย่างนี้นะคะ
อร่อยอ่ะ
ส่วนซูชินี่อร่อยไหมคะ เขาบอกซูชิอร่อยมากเอาทุกคน เดี๋ยวเราขอกินก่อนแล้วกันเนาะออกัสเนาะ จะให้ทุกคนดูผลงานที่เรากินกันนะคือเมื่อกี้ก็คือตุ๊ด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 และตอนนี้ปลาดอลลี่ที่ชิ้นใหญ่ๆเหลือแค่นี้นะหมดไหมคะออกัสหมดไหมคะลูก
หมดครับ
อร่อยมากไหมครับลูก
อร่อยมาก
อันนี้สเต็กหมูไม่เหลือแล้วนะคะเหลือแต่เฟรนช์ฟรายนะทุกคนส่วนซูชิอร่อยมากนะคะซูชิอร่อยมากมีคนซื้อมาฝากออกัสนะแต่ว่า ออกัสได้กินกี่คำ
ได้กิน4-5 ชิ้นเองครับ
ได้กิน4-5 ชิ้นเองครับอร่อยมากนะคะทุกคนนี่ก็หมดเกลี้ยงเลยนะคะอร่อยมากแล้วก็ตอนนี้สเต็กไก่เหลือประมาณนี้นะคะทุกคนโหกินแบบอร่อยอร่อยจริงๆนะคะเดี๋ยวเราขอจัดการให้หมดแล้วกันนะคะโอเค คืออร่อยไม่อร่อยดูที่ผลงานตอนจบ นะคะทุกคนอร่อยมากค่ะให้กี่ดาว
ให้100 ดาวเต็ม
ให้ 100 ดาวเลยมี5 ดาวให้5 ดาวเลยนะ ให้5 ดาวให้5 ดาวนะคะ โอเควันนี้แต้มสเต็กอร่อยพรุ่งนี้กินอีกไหม
ได้นะ
พรุ่งนี้กินอีกไหม ไม่เอาเดี๋ยวพักสักหน่อย
พักวันหนึ่ง
พักก่อนเนาะเดี๋ยวเราเผื่อพรุ่งนี้เราจะมีเมนูอร่อยอร่อยมากินอีกนะคะทุกคนโอเคคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ